สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับ Money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันนะฮะ มาในของตัวแอป Fruit Tiles Match นะฮะ เนื่องจากว่าตัวแอปนี้คลิปที่เราที่ผมได้รีวิวไป และวันนี้ผมจะมาทำการถอนเงินนะครับว่ามันจ่ายหรือเปล่านะฮะ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทจนถึง 1,000 บาทหรือเปล่าตามนั้นฮะ ก่อนที่เราจะไปถอนเดี๋ยวเราไปดูในของ True Money Wallet ของผมกันก่อนนะ ว่ามีรายการอะไรบ้างนะฮะ เข้ามาในของ True Money กันมาดูในของรายการของผมนะฮะ เดี๋ยวจะรู้ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ รายการของผมก็คือนี่ก็ได้รับมีแค่นี้นะ ยังไม่มีรายการที่ผมถอนมา 10 บาทนะฮะ ก็ยังไม่มีส่วนในของเงินก็อยู่ที่3เอ้ยอยู่ที่ 7345 นะฮะ ข้างบนตามนี้เลย เราจะมาทำการถอนว่าในของตัวแอป Fruit Tiles Match ว่ามันจ่ายเงินหรือเปล่าและจ่ายไวหรือจ่ายช้าหรือต้องรอประมาณกี่วัน หรือจะจ่ายภายใน 5 นาทีหรือทันทีตามนั้นนะฮะ เข้ามาในของตัวแอปนี้แล้วสำหรับใครนะครับที่อยากเล่นก็ทำการกดลิงก์จากใต้คลิปไปโหลดแอปพลิเคชันใน Play Store ได้เลยสำหรับใครที่จะเชิญเพื่อนก็ให้เขาทำการโหลดแอปพลิเคชันผ่านลิงก์ของเราที่เราแชร์ไปให้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นการเชิญแบบที่ถูกต้องนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่มีช่องในการใส่รหัสแนะนำถ้าเราจะเชิญก็ให้ทำการเอาลิงก์เชิญของเราให้เพื่อน แล้วก็เพื่อนโหลดแอปพลิเคชันผ่านลิงก์ที่เราแชร์ให้นะฮะ นี่ก็คือจะเป็นขั้นตอนในการเชิญนะฮะ เมนูในการเชิญเพื่อนอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาทำการถอนเงินกันก่อนนะครับ เมนูในการถอนเงินก็จะอยู่ในของข้างบนนี้เลย นี่เห็นปะมันจะมีในของถุงเงิน กดเข้าไปได้ กดเข้าไป มาทำการถอนกันเลย ในของแอป FruitTilesMatch นะฮะ มาแล้วนะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทจนถึง 1,000 ใช้เหรียญค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็หาเหรียญถือว่าหาง่ายไหมก็อยู่ในระดับที่เรียกว่าง่าย แต่ว่าหาได้เยอะไหม ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะ แต่ว่าหาเหรียญง่ายแค่นี้เองนะฮะ อ่ะ ผมจะถอนทั้งหมด 10 บาทนะครับ ใช้เหรียญอยู่ที่ประมาณ1,200,000 เหรียญ ผมมี1,600,000 เหรียญนะฮะ ก็กดไปตรงที่ 10 บาทได้เลย 50 บาทก็ถอนได้นะ ผมคิดว่าถ้าเราถอนรายการไหนรายการนั้นจะหายไป อย่างเช่นว่าผมถอน 10 บาทก็คือมันจะหายไปเลย แล้วก็ถอนรายการต่อไป 50 บาท แล้วมันก็จะหายไปเลย แล้วเหลือรายการสุดท้ายก็คือ 1,000 คืออันนี้ถอนได้ตลอด ถอนได้เรื่อยๆ ไม่มีจำกัดในของ 1,000 นะฮะ มาข้างล่างนี้กันก่อน มาตรงที่เปลี่ยนมือถือ เปลี่ยนเบอร์มือถือนะครับ ข้างล่างตรงนี้ ให้เราทำการใส่เบอร์โทร True Money Wallet เข้าไปนะครับ ถ้าเรากดเข้ามาปุ๊บมันก็จะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้ 2 ช่อง ให้เราทำการใส่เบอร์ True Money Wallet ที่เป็นช่องทางในการรับเงินนั่นแหละนะครับ ใส่เบอร์ True Money Wallet นะ ใส่เข้าไปแล้วก็ทำการกดส่ง เดี๋ยวขอใส่สักแป๊บหนึ่งนะครับ กดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย กดส่งเข้าไปและกดอีกครั้งหนึ่งยืนยันในการแลกรับ กดเข้าไปแล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง เวลาเราผูกเบอร์นะฮะ ก็ให้เราทำการใส่ไปเลยนะ6เนี่ยตัดศูนย์ข้างหน้าทิ้งได้เลยนะฮะใส่6เข้าไปหรือ8เข้าไปหรือ9เข้าไปได้เลยนะ เขาบอกว่าทำการถอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอภายใน 1-3 วัน เดี๋ยวเรามาดูในของประวัติในการถอนมาตรงนี้ประวัติการแลกรับเงิน ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติในการถอน ถอน10 บาทละ สถานะกำลังรอนะฮะ ถอนในของวันที่ 27 เดือน 5 ปี 2022 เวลา 12:54 นาทีนะฮะดูว่าอีกกี่นาทีมันถึงจะเข้ามานะ ก็ต้องรอไปก่อนนะฮะ รอมันก่อนนะ ถอนไปที่เรียบร้อยแล้ว เหรียญของเราก็จะหายไปนะ เงินของเราก็จะหายไปข้างบนนี้นะฮะ เพชรก็จะหายไปนะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ ได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ได้รับเงินมาแล้วนะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูกันนะฮะ ผมเปิดไม่ทันนะฮะ ได้รับเงินมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลย มันแจ้งเตือนมาละข้างบนนี้ปื๊ดเนี่ย10 บาทเติมเงินสำเร็จแล้ว ได้รับมาแล้ว10 บาท มาดูในของประวัติการถอนกัน ก็เข้ามาที่เดิมนะฮะ ตรงถุงเงิน กดเข้าไปดูได้เลย นะมาตรงที่ประวัติแป๊บนะ มาประวัติในการแลกรับนะฮะ สถานการณ์ไม่ใช่สถานะนะฮะ การแลกรับเงินสำเร็จแล้วนะฮะ ผมได้รับมาก็เราๆประมาณไม่ถึง 5 นาทีนะฮะ คือผมถอนเวลาอยู่ที่ 12:54 นาทีเนาะ ตอนนี้ก็ 12:59 นาทีประมาณ 5 นาทีหรือว่า 4 นาทีนี้แหละผมได้รับมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในของ True Money กันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ตอนนี้เข้ามาในของ True Money แล้วนะฮะ เงินของผมก็เพิ่มมาแล้วนะฮะ10 บาทนะฮะ เป็นกลายเป็น 7355 แล้วนะฮะ ส่วนในของรายการประวัติที่ผมได้รับเงินมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่ 10 บาทเห็นป่ะ นี่ได้รับมาในของวันที่ 27 นะครับ ปี 2022 หรือว่า 2565 นะ 12:58 นาที ก็คือว่ารอแค่ 4 นาทีไม่ถึง 5 นาทีได้รับเงินแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยตามนี้เลยนะ นี่ 10 บาทนะครับ ถือว่าค่อนข้างใจ เร็วอยู่นะครับ แต่ไม่ได้เร็วมากอะไรหรอก มันต้องรอ ถ้ามันจ่ายเร็วจริงๆถอนปุ๊บได้รับปั๊บอ่ะนี่คือเร็วทันใจ แต่ว่าอันนี้คือต้องรอประมาณ5หรือ4นาที ก็ถือว่าพอใช้ได้นะ พอใช้ได้นะฮะ พอใช้ได้กันเลยทีเดียว ในของตัวแอป FruitTilesMatch สำหรับใครที่จะทำก็มาทำด้วยกันได้นะทำง่ายๆนะครับ วิธีในการสมัครต่างๆเนาะแล้วก็วิธีในการเชิญเพื่อนผมก็อธิบายให้หมดแล้วนะครับโหลดแอปพลิเคชันโหลดได้ใน Play Store ได้เลยนะครับการถอนก็ถอนตามนี้เลยวิธีในการถอนนะ ผมก็ถอนให้ทุกคนดูแล้วนะครับ ว่าจ่ายหรือไม่จ่ายก็ตามนี้กันเลยนะ ได้รับเงินจริงแน่นอนนะฮะ เมนูต่างๆแต่ละเมนูก็ไม่มีเมนูยากอะไรนะเมนูของมันก็มีเพียงแค่นี้นะฮะ นี่ตามที่ผมขีดเอาไว้ให้นี้เลยนะฮะ ลองไปเล่นกันได้นะฮะวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับเรื่องในการอัปเดตว่าในของตัวแอปนี้มันจ่ายหรือเปล่าแสดงว่าจ่ายนะครับใครที่จะทำก็มาทำด้วยกันได้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money PS ด้วยละกันบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ